แว่นท็อปเจริญ นำโดย นายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานกรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับพลโทสารติ สกุลตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 จัดงานแถลงข่าว ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ สานต่อโครงการแว่นตาเพื่อพี่น้อง 3 จังหวัดชายแดนใต้ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาสายตาที่ยากไร้และขาดแคลน ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้สามารถเข้าถึงบริการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นใหม่ฟรี ภายในงานได้รับเกียรติจากนางเอกสาว เบลล่า ลานี พรีเซนเตอร์แว่นท็อปเจริญ พร้อมด้วยเหล่าเซเลบริตี้จิตอาสาที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official